ธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกมาแฉคืนบ้างว่า ถูกจักรกฤษ พาลพลพูดว่าเป็นทีมชาติแล้วเก๋าเหรอลั่นจากนี้ต่างคนต่างทำหน้าที่ โกอุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายคนสำคัญของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกไฮลักซ์รีโวไทยลีกภายใต้การนำทีมมาซาทาดาอิชิอิผู้จัดการทีมชาวญี่ปุ่นออกมาเล่าย้อนไล่เรียงจังหวะปะทะสี่แข้งจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ด ในเกมที่ทีมของเขาเปิดสนามช้างอารีนาเอาชนะไปได้ 4-1 พร้อมตอบกลับไปยังจีโอจักรกฤษ พาลพลที่มีการกล่าวอ้างถึงตอนในโลกโซเชียล ซึ่งล่าสุดโกอุ้มธีราทรบุญมาทันออกมากล่าวว่าโค้ชบอกว่าจะไม่ใส่ใจแล้วแต่สื่อออกมาพูดเหมือนแฮชแท็กคุณเอาผมก็เลยอยากชี้แจงบ้างและใช่ครับคนเราทำอะไรต้องรู้อยู่แก่ใจเหตุการณ์ก่อนที่ผมจะพูดไม่ดีใส่คุณคือตอนก่อนจะที่ยื้อแย่งบอลกัน คุณขอบอลผมจริงแล้วผมตอบคุณกลับหมายว่าเดี๋ยวพี่เอาไปตั้งให้ไม่ได้จะถ่วงเวลาแล้วก็เป็นการยื้อแย่งจนคุณนั่นแหละปัดบอลจากมือของผมหลังจากนั้นคนอื่นก็เข้ามาตามภาพพอคนเข้ามาเยอะแล้วคุณวางบอลเสร็จคุณพูดว่าอะไร พูดว่าคิดว่าเป็นทีมชาติแล้วเก๋าเหรอ ผมงงมากว่าเก๋ายังไงแค่จะเอาบอลไปตั้งให้สิ่งที่คุณพูดออกมานี่คือการให้เกียรติกันแล้วเหรอคำพูดไม่ดีที่ออกจากปากมันก็พูดไม่ดีใส่กันทั้งคู่นั่นแหละแต่ทำไมถึงพูดยกประเด็นเรื่องผมไม่ให้เกียรติมาพูดในเมื่อตัวคุณเองยังไม่ให้เกียรติผมเลยถ้าคนจะเอาบอลมาเล่นตั้งแต่แรก ทำไมไม่ขอบอลจากผู้รักษาประตูตั้งแต่แรกบุรีรัมย์ได้ที่ลูกสามคุณยังยืนเซ็งอยู่เลยพอผมหยิบบอลจะวิ่งมาตั้งให้แต่กลับรีบอยากได้บอลซะงั้นแหละ แล้วตอนจังหวะบุรีรัมย์ได้ประตูที่4ผมเลือกที่จะไม่ไปเอาบอลแล้วผมก็ถามคุณทำไมไม่ไปเอาบอลมารีบเล่นสุดท้ายก็คือผมที่วิ่งรับบอลจากน้องผู้รักษาประตูมาตั้งให้อยู่ดีเหตุการณ์มันต่างกันตรงไหนกับลูก3-4ที่ผมแค่ต้องการจะเอาบอลมาวางให้เล่นต่อ อย่าถามถึงเกียรติถ้าตัวเองไม่คิดจะให้เกียรติคนอื่นแล้วเรื่องทัวร์ลงไม่ลงผมไม่รู้ครับเพราะผมไม่เคยสั่งให้แฟนคลับไปทัวร์ลงใครสักครั้งเลยหลังจากนี้ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ขอบคุณครับ